หลังจากเช็ดทุกจุดแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็เป็นการดูดฝุ่น ก็ดูดทุกห้อง ไล่ไปทีละห้องละห้อง เวลาป้าทำความสะอาดบ้านก็จะทำอย่างนี้ทุกครั้ง จะมีเป็นบางครั้งที่แบบว่าทำเยอะกว่านี้ อาจจะดูดฝุ่น ฝ้า แล้วก็ดูดฝุ่นในข้างฝา แต่วันนี้ทำธรรมดา ไม่ได้ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ลักษณะแบบนั้นป้าจะทำแค่ปีละ2ครั้ง แต่อันนี้ก็คือปกติประมาณ2อาทิตย์ทำ1ครั้ง อันนี้เพิ่งเริ่มห้องแรกนะ ดูดฝุ่นก็จะมี กี่ห้องอ่ะ2ห้องนอน ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ แล้วห้องเก็บของอีกห้องหนึ่ง ก็จะไล่ไปทีละห้องแบบนี้